สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ใส่หูฟัง แต่มาสั้นๆก็คือ กินมะนาวทั้งลูกแบบ no reaction ครับ ขอทำใจไว้หนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้กินของเปรี้ยวๆมานานมากเลยนะครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวมัวรอช้า ทั้งลูกเลยนะ ผมยังไม่ได้กินแบบอะไรเปรี้ยวๆเลย วันนี้ เอาละครับ หนึ่งสอง หน้าผมอาจจะนิ่งๆมากนะ แต่ว่าคือมันโคตรจะเปรี้ยวเลยครับ คือน้ำลายแบบออกมา <laughs> คือมันออกมาเรื่อยๆครับ ขออภัยที่ให้เห็นภาพแบบอุบาท <laughs> นิดนึง คือเปรี้ยวมากครับ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่มะนาวที่แบบ <laughs> คือเห็นเขียวๆแบบนี้คือมันโคตรจะเปรี้ยว <laughs> แต่ผมแสดงอาการเก่งครับ เรียกว่าแสดงเก่งก็ว่าได้ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำแบบจริงๆเลย หมายถึงว่าเปรี้ยวจริงปิถ้าเปรี้ยวก็คือแบบทำหน้าแบบเปรี้ยวไปเลย ไม่ต้องแบบ no reaction นะ คือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าผมแบบทำหน้าเปรี้ยวๆแล้วมันจะหนักขนาดไหน <laughs> ครับ อันนี้คือผมโคตรจะแบบ เอ่อ เรียกว่าอดทนชิบหายเลย <laughs> บ๊ายบายครับ แค่นี้แหละครับ สั้นๆในคลิปนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีคลิปจะลงครับ ช่วงนี้กำลังตัดต่อคลิป กำลังทยอยลงคลิปอยู่นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม